ไม่คือบ่เอาให้ คือบ่เอาให้เนี่ย คือบ่ลกเกินไม่ไปปลูก
ไปพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอันลูกประคบบัดที่นี่ เพิ่นสิพาเฮ็ดลูกประคบ ไปเบิ่งเพิ่นสาธิตการ เฮ็ดลูกประคบ
เขาห้องน้ำกินน้ำเย็นเลย
เพิ่นสิเฮ็ดทางใด
มักน้ำฮ้อนสีแดงๆไม่สวย
เอาเมื่อต้มกินน้ำ
เพิ่นสิสาธิตการเฮ็ดลูกประคบ นี่ก็สิเป็น วัสดุเพิ่น มีผ้าขาว มีสมุนไพร มีสมุนไพรสิเฮ็ดลูกประคบ
บอบอนี่นี่ได้แล้วนี่
ขั้นตอนแรก แกะย่างออก
มาเบิ่งสา
ไม่ต้อง
ธิตซะก่อน
เออแกย่างออกเดี๋ยวใส่ไปทั้งถุงอีก เอาถุงพลาสติกอีก
แกะย่าง
เอาแล้วหัวสีอ่อน
หัวหน้าปลามา
แล้วก็เท ผ่าสองสั้น
ปลามันไม่อยากเข้ามาอะไรก่อนหรอกมา
แม่
มันคือกี่กล้วย
สร้างสันดอก
กี่สร้างบ่แม่เป็น
แม่
หอม
หอมมาก ฉันไม่ได้ไปทำลูกประคบฉันเอาไปใส่ในตู้อบเอาไปหม้ออบแล้วไปเข้าตู้อบดีกว่า
เก็บตกลัง
พ่อ
เดี๋ยวบนสอนวิธีหอกันนะ
พ่อ พอรวย
แล้วมันสิเฮียยังเขามาเฮีย
ไม่ให้มันเหี่ยวหรอกมันหายาก
ยืนขึ้นตัวมันจะเห็น ไม่ยืนก็ได้ดิ
แล้วถุงหอมเด้อ
เดี๋ยวค่ะ
มีมีอยู่มีอยู่
หอม
ว้า
หอมจะบ่คิดดังไว้เพราะว่าเขาแก่
มีพ่อนึงจริง
หัวหน้าปลา
นี่เด้นี่เด้อันนึงนี่
แม่ตัว
หัวหน้าน้องปลา
แม่ตัว
มาหาใหญ่
จับมุมตรงข้าม
หุบขึ้น ไปเลยเด้อครับ
จับตรงข้ามจับตรงข้ามครับ
บ่เป็นตรงขามเจ้าของเด้อตรงขามพา
จับของผู้อื่นไหม
จับมือมันขึ้น
นี่เด้ของเธอนี่เขาห่อเพิ่นห่อให้อยู่นี่ เจ้านี่มาห่อนี่เอาเจ้าที่ถ่ายรูป เอา อ่าเอาเอาเจ้าที่ถ่ายรูป
เอามุมเขา
แล้วก็จีบปลายใน
จีบเขาในนะครับ
จีบเข้าใน
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแจใช่ไหม
จีบฮักอ๋อ
สีแจ
เป็นคือจีบดอกบัว
หยิบมุม
จีบมุมเข้าไปอีก
เอาอะไรเขาในก่อน
จีบมุมเนี่ยนี่นี่ห่วยมันบอกเลย
ห้วย
มุม
นี่ แล้วเรียงให้เสมอกัน
จับยกขึ้นแล้วมัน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 สิดูดลงกดมัน
อ่าพอแต่เฮ็ดแบบนี้แล้ว
เคย่าเคย่า
จับยกขึ้น
ครับ ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
รวบ
ถ้าไม่จีบอ่ะมันจะออกมาสมุนไพร
รวบ รวบ ให้จังไหนมันที่กลม
เฮ็ดจั่งใดมันสิกลม
อืม
กิ้งบ่
ให้จังไหนที่กลม
บีบ บีบ บีบ
ได้มันสิผมกินได้หลายบัดนี้ กินได้หลาย
เนาะ
ตอนแรกมันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเรายกขึ้นที่แรกมันเป็นสี่เหลี่ยมบัดที่นี่ก็บีบ
มันเป็นสี่เหลี่ยมครับ
บีบ
เขาก็บีบ
จุ่มเขาเลยแม่นบ่บัดนี้
แมน
บีบ บีบ บีบให้กลม
เราชอบบีบ
ชอบบีบ
ให้แน่นๆไหม
เฮ็ดให้มันเข้ารูปให้มันงามๆเขาจะเอาเป็นรูปแบบไหนจะให้มันปีเรียบๆให้มันกลมพยายามให้มันกลม
นี่
ตีให้กลมแล้วปุ๊บบัดนี้
เชือก
ทีนี้ก็
จับส่วน
จับไม่ดีหอกหมด
ผมคืออุยุอันเนี่ย
<laughs> จับเชือก
ได้ยังแก้เสียกออกมาก่อน
เชือกจับเชือก แม่เอาไปดีว่าทัน เชือกจับแบบนี้
จับเชือก
โอ้โหเสียใส่ตู้อบ
ได้เฮ็ด
อีกรัดอีกแม่
อืม
ดึงให้ตึง
แล้วมันทำทำน้ำนั่นในตอนมันบ่
ใช่เนี่ย
นี่เขาจะกำลังทำ
อ๋ออ๋อ
ย้อนแสงเลยป่ะ
เออย้อนแสงมืดอ่ะแต่
โค้ง หัวหน้าเจ้าคือบ่จับออกมาที่ อืม
อืมเอา
เออ
จับออกข้างนอก
จังสี่
เอาลูกออกข้างนอก
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
สองรอบ
หนึ่งสอง สองรอบ
ดึงให้แน่น
ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น
ดึงให้แน่นแล้วก็มัดให้อยู่
มันขึ้นมา
แล้วก็มัด
เอาข่อยรุดล่ะ
ได้ว่า
มัดให้อยู่
มัดให้แน่นใช่ไหมคะ
มัดเทือหนึ่งแล้วก็มัดเทือที่สอง
มัดเทียที่สองมัดเทียที่หนึ่งแล้วก็มัดเทียที่สอง
โอ้โห
ปาดคือลูกใหญ่แต่ลูกเนี่ย
สวยไหม
สวย สวยเหมือนคนทำเลย
ลูกประคบสวยหรือคนสวย
ทั้งคนทั้งลูกประคบสวย
แล้วแบบนี้แล้วทำอะไรไงคะ
ต่อไป
เนียนทำได้ละ
ถ้ามันย้อยอย่างอย่างนี้คือตัดออกใช่ไหมคะ
ตัดออกมันจะได้สวย
แต่งออกให้สวยเพื่อความเรียบร้อย
ๆมันสิบ่อุญุอัญญะ
อันนี้ก็ปูดอุดปุยใช่ไหม ตัดออกเนาะ
เอาส่วนทางอัน ที่เขามัดเสือกนะเขามาหาเจ้าของ เขามาเถอะ
แล้วพี่ออกบ่
โอ้เขาพี่จงเสือกไว้หน่อยแต่คนนี้
ได้ทำมันก็ได้มัดได้ละ จับตัวนี้ขึ้นมาก่อน
จับปีกหนึ่งขึ้นมาก่อน
ปีกขวาหรือปีกซ้ายเอาเขามาประกบ
จับปีกหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เอาปีกขวาหรือไม่ใช่ปีกนี้ ปีกนี้
ยืนยืนมามัน
จ้า เอาปีกขวาหรือปีกซ้ายก็ได้
ดึงดึงเอาฟังนะมาหาเจ้าของฟังดีละ
ครับเอาฟังนี้มาหาเจ้าของ
ไม่ใช่ นี่ไง เอาปีกนี้ก่อนนี่อย่าเอาปีกตรงขามนี่เอาปีกนี้
ก็ปีก
คอยไล่ไปค่ะคอยไล่ไป จ้าบ่แม่นบ่แม่นปีกตรงขาม ไม่ใช่ปีกตรงข้าม
โอเคโอเค
นี่
แล้วก็เอาที่สองกบเขามา
อ่า
หนูโทรมาปิดท้าย
แล้วก็เอาปีกซ้ายมา ปีกตรงขามจังสีสุดท้าย
ประกบบัด
จ้าปีกปีกตรงขามจังมาประกบ
ประกบแล้วมันจะเป็นรูปนี้บัด
รูปใบโพ
รูปใบโพ
จะเป็นออกเป็นรูปใบโพ
คือประกบ ได้แล้วเนาะ
เออเป็นเนี่ย
อ่าเป็นรูปใบโพเห็นไหม
พับปลายหน่อยนึง
พับปลายหน่อยนึง พับลง
พับไปข้างหน้า
พับไปทางหน้า
แล้วก็ลงบัดม้วนลง พับเครื่องลงเลยบัด
พับครึ่ง ตอนแรกพับนิดนึง ตอนที่สองพับ
พับนิดนึงลงมาปิดเลย
จ้ะ
ปิดเสือกข้างล่างไม่เห็นเห็นเสือก
บ่ให้เห็นเชือก
โอเค
รอบแรกใช่ไหมคะไม่เห็นเชือกรอบแรก
ดึงหัวออก
ดึงหูออก
ดึงหูเจ้าของ
ดึงหูออก
ดึงออกสองข้างนี่
อ่า อาหอดขั้นตอนนี้ดึงหูออกสองหู
ดึงออกสองข้างแล้วเพื่อบั่นเขาจะค่อยม้วน สีงามคือขี้ไล่ก็อยู่ในบั่นม้วน
ม้วน
ครับ
ม้วนทางขวาก่อน ม้วนขวา
เข้าหาเจ้าของ
ตัวเอง
จ้ะ
พับหาตัว
แล้วก็ม้วนซ้าย
แล้วก็จุ่มเข้ากัน
แล้วก็จุ่มเข้ามา
หากัน
<laughs> นาน ไปถ้าจับไปถ้า
หมุนบ่มัน
จังใดบัด
แต่ยัง
ได้แล้ว
เอาเชือกเส้นสั้นขึ้นไปในร่องมัน
เสียกเส้นสั้นขึ้นไปตามร่อง
อ้าว
ฟังฟังเอาเชือกสั้นเข้าไปในร่อง
เส้นสั้น
แต่แรกใช่ไหม
ขึ้นมาตามร่องนี่ไงร่อง
แง่เข้าไปในร่อง
เอาเข้าไปไว้อย่างนี้เลย
นี่คือลูกระเบิดครับ
อืม
เอาสลักด้วย
แล้วบัดนี้เอาตัวนี้เกี่ยว
แล้วเอาเสือกเง่าเกี่ยว
เจ้าที่เกี่ยว
ซ้าย
ที่เกี่ยวห้างก็แล้วแต่
อ่าเกี่ยวไปเรื่อยๆ เกี่ยวไปเรื่อย
เกี่ยวให้เสมอ มันยังสีงามถ้าถ้าบัด บัดค่อยบัดแห้งก็สิป้งสิแวบมันก็สิบ่เท่ากัน มันก็สิบ่งามครับ อืม เอาขึ้นมาห่อนี่แล้วปุ๊บ
ๆ จงไว้ประมาณ
จงไว้ประมาณ
เส้นเนาะประมาณเส้นค่ะ
อย่าให้มันสุดนะครับ เพราะว่ามันสิหลุด ดึงเอาเชือกตัวนี้ออกมา
เสือกตัวที่เฮาขึ้นไปเสือกสั้น
ม้วนที่
แล้วก็มัด
ข้างๆนึงค่ะ
เอามามาเกี่ยวกัน
ม้วนที่ยาว
มัดนะครับ มัด
เอามามัดกับเส้นยาวนี่
แมน
เอาเสือกเส้นสั้นที่เฮาเอาไปเก็บไว้ข้างบนบางหันเอามามัดกับเสือกเส้นยาว แต่ว่าเฮาก็จงจงปลายมันไว้ประมาณเส้นหนึ่ง ประมาณเส้นกว่าๆเส้นนี่นี่ แล้วก็มัดให้แน่นเลยบ่บาดนี้
มัดให้แน่นเลยครับ
เอามัดให้แน่นเลย อันนี้เป็นแล้วไปนี่ สิ้นสุดไปนี่
แล้วเหรอครับ
อ่าแล้วก็มัดแน่นแล้วก็สิ้นสุด
มัดแล้วแล้วตัดออก
ตัดเลยปึ๊บ นี่
เก็บเชือก
เก็บเชือก เก็บเชือกเข้าไปในช่อง ข้างบน
บ่ มันมันคือมันไม่มันคือบ่เห็นสนเชือกนะครับ
สิบ่เหลียวเห็นเสือกโผล่มาเกะกะเนาะ
อืม
บ่ยาวเด้ล่ะเพิ่นจงบ่ยาวปานใดก็ได้อยู่
จง
ใส่กันนะคะ
ได้มัด
ขอเบิ่งกันนะคะโอ้สวยงามลูกกลมดี สวยค่ะ สวยมาก
ไปไปหออยู่ผู้พันเขาจะเอ้าผู้ใดเฮ็ดคือเฮ็ดงามแต่เป็น เอ้ากับผมนี่ล่ะซั่นน่ะ มันบ่มีสนเชือกเลยผมก็จะมัดอาญะอยู่ สนเชือก
เจ้าบ่ฮู้จักเคล็ดลับ
โอ้ยเนาะ คือหองาม
แนนพร้อม
เอาขึ้นเสมอเสมอ
แนนพร้อม
อันนี้ก็บ่ได้เอาส้นขึ้นมาพาไว้
เรียบร้อยพี่น้อง
ลงไปมัดทั้งขา
นี่ก็คือการ
ตัวนี้มัน
ห่อลูกประคบ
มันจะบ่เห็นสนเชือก
ได้สวยงาม อ่าแล้วก็ นั่นน่ะเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยสวยงามประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
เอาให้มันจำ
สุดท้ายก็ไปซีน
มันเพิ่มจุก
พอมันคงเอง
ไม่ค่อยบดุงดิ
ไล่ล่ม
เจ้าเล่นยาวเถอะ บ่คือเจ้าของ
ยาวยาวพวกคนเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่ผมลิ้นลนหัว
ของเราดอกพยดามีแต่ของเรามันใหญ่เหมือนของเรา
เดี๋ยวพอคิดว่าเหมือนเดิม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เริ่มจากห้านะ
ก็สวยก็ยังใส่ถุง
เอาไป
มาเข้าคิวซีนพี่น้อง จ้ะ สามสองหนึ่ง เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
แต่ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างต้องเขียนเลยนี่
ไทยขมิ้นชัน นิ้วนิ้ว ก็จะสีบอกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือจะสีบอกไง